สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านด้วยนะคะกลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยในรอบนี้ก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาระหว่างวันที่1จนถึงวันที่15มีนาคมของชาวลัคนาราศีมังกรหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่16มกราคมจนถึงวันที่12กุมภาพันธ์แต่หากท่านผูกดวงวางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทยเราได้ลัคนาสถิตราศีมังกรคำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้นะคะก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้จะมีดวงดาวหลายดวงด้วยกันที่จะโคจรยกย้ายราศีแน่นอนย่อมมีอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีมังกรแต่จะเป็นเรื่องอะไรรับมืออย่างไรเรามาดูกันเปิดต้นเดือนมาวันที่1มีนาคมดาวพระเสาร์คือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมังกรก็จะยกออกจากภพตนุซึ่งคือตัวท่านโคจรเข้าพบกับดุมพะและดาวพระเสาร์ดวงนี้จะอยู่จุดนี้นับจากนี้ไป2 ปีครึ่งเลยทีเดียวโดยดาวโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ได้คู่ธาตุไฟและดาวพระพุธได้คู่สมพลทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีความมุ่งมั่นโฟกัสไปกับเรื่องของการแสวงหารายได้เพื่อการสร้างฐานะความมั่นคงความเป็นอยู่ให้กับตนเองและครอบครัวด้วยท่านจะขยันคึกคักและไม่รีรอหากมีช่องทางใดที่สามารถสร้างรายได้ให้กับท่านท่านจะรีบไขว่คว้ามาและระยะนี้นะคะชาวลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์ของการเดินทางบ่อยอยู่ไม่ติดที่เดินทางแล้วดีนะจะทำให้ท่านไปเจอช่องทางการหารายได้เปิดโลกทัศน์ใหม่หรือเดินทางแล้วมีสิ่งดีๆเข้ามาหรือได้เจอมิตรเจอกัลยาณมิตรเจอสังคมใหม่ๆเข้ามาอีกด้วยหรือคนที่ท่านคุ้นเคยสังคมรอบข้างมิตรต่างๆเนี่ยจะหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้กับท่านด้วยบางท่านอาจจะได้ไปเยี่ยมเยียนหรือเดินทางไปบ้านเกิดหรือไปพบปะพบเจอญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือหรือบุคคลเหล่านี้อาจจะมีการติดต่อมาหรือมีการเดินทางมาหากันระยะนี้ดูแล้วนะคะบางท่านก็อาจไม่ค่อยได้อยู่กับที่สักเท่าไหร่ไม่ค่อยได้อยู่ที่พักที่บ้านอาจไปพักตรงนู้นทีตรงนี้ทีแต่ไม่ได้เสียหายอะไร ดาวพระศุกร์เองก็โคจรโยกหน้าท่านอยู่ แถมได้ตำแหน่งมหาอุดด้วย และยังได้เกณฑ์ที่ดีในทางโหราศาสตร์ไทย คือปทุมเกณฑ์ ส่งเสริมให้ระยะนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร จะมีความโดดเด่นต่อผู้คนรอบข้าง มีเสน่ห์ต่อผู้ที่ได้พบได้เจอท่าน และยังได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ และสังคมเพื่อนฝูงค่อนข้างดี ยิ่งชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ยิ่งออกงาน ออกสังคม ออกสื่อ ออกอีเวนต์ จะยิ่งทำให้ท่านมีสิ่งดีๆ เข้ามา หรือได้รับโอกาสดีมาจากบุคคลรอบข้างอย่างดีเยี่ยมอีกด้วย ท่านอาจได้พบได้เจอคนที่มีตำแหน่ง คนเด่นคนดัง หรือไปงานที่มีเกียรติมีชื่อเสียง หรือได้รับรางวัลดีเด่นเชิดชูเกียรติเข้ามาอีกด้วย ในวันที่ 8 มีนาคม ดาวพระมฤตยูนะคะจะโคจรออกจากภพพันธุเข้าสู่ภพปุตตะ โดยจะอยู่ภพปุตตะนี้นะคะ นับจากนี้ไป 7 ปีเต็มด้วยกัน หากชาวลัคนาราศีมังกร อยากจะรับมือวางแผนดวงชะตา เพื่อรับมือกับดาวพระมฤตยูดวงนี้ ที่โคจรอยู่ภพปุตตะนี้นะคะ ตลอด 7 ปีเต็ม ท่านสามารถเข้าไปกดติดตามรับชมรับฟังได้ ทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลย เรากลับมาณปัจจุบัน การที่ดาวพระมฤตยูนะคะ โคจรมาอยู่จุดนี้ และมาเจอดาวพระอังคาร ที่โคจรเป็นประและราชาโชค ดาวคู่นี้นะคะ เป็นดาวคู่อุบัติเหตุและการผ่าตัดด้วยทำให้ระยะนี้ชาวลัคนาราศีมังกร ต้องระวังเรื่องดังกล่าว อย่าทำอะไรวู่วามหรือเผลอเลอมาก จนขาดความระมัดระวังด้วย หรือเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับบุตรหลานบริวารของท่าน เพราะฉะนั้นหากท่านมีบุตรหลานบริวารนะคะ ในช่วงนี้ท่านต้องดูแลอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะระวังอุบัติเหตุมาจากของมีคม สัตว์มีเขี้ยวด้วย ทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีมังกร คือดาวพระราหู ก็ยังคงโคจรในภพพันธุ ได้ตำแหน่งเทวีโชค และยังได้เกณฑ์ที่ดีเด่นในทางโหราศาสตร์ไทยคืออัมพุจตุรเกณฑ์ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ยังคงมีโอกาสได้จับเงินอยู่ หรือมีรายได้มาจากธุรกิจครอบครัวกงสี หรือทำกับญาตินะคะ และช่วงนี้ธุรกิจเกี่ยวข้องกับการติดต่อการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ งานออนไลน์ หรืองานที่ต้องมีการเดินทางบ่อยประสานงานเป็นตัวแทนนายหน้า เหล่านี้จะดีมากเลยนะคะจะทำให้ท่านมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องแถมช่วงนี้ทำอะไรนะคะก็จะประสบความสำเร็จและราบรื่นดีการติดต่อพูดคุยเจรจาสิ่งใดก็ดูจะราบรื่นดีด้วยชาวลัคนาราศีมังกรเองอาจมีโชคมีลาภมาจากบุตรหลานบริวารหรือบุตรหลานบริวารของท่านในช่วงนี้จะพึ่งพาได้ให้การช่วยเหลือท่านได้อย่างเต็มที่และท่านเองนะคะก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการได้เงินมรดกได้เงินจากการเป็นตัวแทนในหน้าอสังหาริมทรัพย์ที่ดินหรืออาชีพขายของเก่าขายของมือสองอาชีพช่างซ่อมบำรุงอาชีพที่ต้องมีการแก้ไขปัญหาหรือมีงานเป็นจ็อบระยะสั้นทำแล้วรับตังเข้ามาอาจเป็นงานที่คนอื่นแนะนำเข้ามาหรือเป็นงานที่คนอื่นทำไม่ได้แล้วตกมาที่ท่านทำให้ท่านมีรายได้เพิ่มเติมเข้ามาอีกด้วยในวันที่ 11 มีนาคมดาวพระพุธจะโคจรเข้าภพสหัชชะโดยโคจรเป็นประและนิดร่วมกับดาวพระศุกร์ได้คู่เจรจาวาจาเป็นทรัพย์ร่วมกับดาวพระพฤหัสบดีได้คู่สติปัญญาด้วยตามมาด้วยวันที่ 12 มีนาคมดาวพระอังคารจะโคจรเข้าภพอริทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมังกรยังคงหาเงินได้เยอะ ได้เรื่อยๆนะคะแต่ก็จะมีภาระและมีรายจ่ายไปกับเรื่องของที่อยู่ที่ทางทำมาหากินของท่านหรือภาระหนี้สินผูกพันหรือบางท่านนะคะก็ถูกญาติพี่น้องหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือหรือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาขอความช่วยเหลือหรือบางท่านนะคะก็อาจจะมาสร้างความอึดอัดใจ ระวังจะมีปัญหากับบุคคลเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ต้องบอกเลยว่าสภาวะทางด้านการงานของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นจัดว่าดีมากเพราะจะมีงานใหญ่งานมีเกียรติมีชื่อเสียงเข้ามาให้ท่านรับผิดชอบหรือติดต่อท่านเข้ามาให้ทำด้วยหรือเป็นงานที่ทำแล้วมีความก้าวหน้าผลักดันให้ท่านมีความสำเร็จและมีชื่อเสียงในอนาคตข้างหน้าด้วยโดยเฉพาะงานในช่วงนี้จะมีการเดินทางบ่อยเป็นงานที่มีการติดต่อมีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นอาจจะมีการนัดประชุมนัดมีตติ้งกันเกิดขึ้นหรืองานในช่วงนี้นะคะปิดยอดได้ทำยอดได้ประสบความสำเร็จเกินคาดอาจจะมีการเลี้ยงสังสรรค์พบเจอกันเพื่อเขาเรียกว่าตอบแทนซึ่งกันและกันเกิดขึ้นงานในช่วงนี้บางงานนะคะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงโยกย้ายระบบภายในองค์กรของท่านบางท่านที่ทำงานตามสาขาต่างๆอาจจะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปอาจมีงานที่ต้องรับผิดชอบแทนคนอื่นอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้หนักหนาอะไร บางท่านก็อยู่ในช่วงของการที่จะทำตำแหน่ง หรือสอบเอาตำแหน่งก็มีโอกาสได้ มีโอกาสได้ปรับตำแหน่งใหม่ด้วย หรือบางท่านก็ได้บรรจุงาน แทนคนเก่าที่ลาออกไปหรือเกษียณไปด้วย แต่ในมุมกลับกันนะคะ ท่านที่ทำงานใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะได้รับความกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายงานต่างๆมาเป็นภาระให้ท่านรับผิดชอบด้วย ทางด้านความรักคนโสด เรียกว่ามีเสน่ห์แบบสุดๆเลย ท่านจะมีโอกาสได้พบเจอคนถูกใจมาจากการเดินทาง มาจากการออกสังคม หรือแวดวงเพื่อนฝูงแนะนำมาให้ เรียกว่าคนโสดในช่วงนี้ไม่ขาดในเรื่องความรักนะคะ หรืออาจจะมีคนอยากมารู้จักท่านมามีปฏิสัมพันธ์กับท่านในช่วงนี้ด้วย ทางด้านคนที่มีคู่ครองแล้วนะ ก็พัฒนาไปในทางที่ดี เรื่องอึดอัดใจทั้งหลายจะค่อยๆหมดไป แถมบุตรหลานบริวารของท่าน อาจให้โชคให้ลาภท่านอีกด้วย และอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ และทุกพลังงานบวกในคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆให้อาจารย์เสมอมาด้วยนะ ก็ขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะคะ หากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ